บทที่14บทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวามส,สุตังเอตังสมัยยังพระขวาัสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิพุกสังเคนะสัตถิงปันสมาเตหิพิพุกสเตหิสัพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเลนะสันมิปติการหุนติพระขวันตังทัสสนายะพิพุสสงคัญจะอัตโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอัตะทะโมศิอายังโขพระขวาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเคนะ สัตทิงบรรจมเตหิพิคสเตหิสัพเหวะอรหันเตหิตทศหิจโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุ่นติพระวันตาทัศนายาพิคูสังคันจะยานูนะไม่ยมติเยนะพระขวาเตนุภสษางกมยามาอุปสังคมิตวาพระขวัตโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโหตาเทวตาเสยยะถาปีนามะพละวาปุริโสสัมมิชิตตาวาพระอาหารภาษาเรยะภาษาดิตตวาพระหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะ ราหิตาพระควาโตปุระโตปาตุระหังสุอราโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควาโตสันติเกอิมังคาระอภาสิมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตตมะหะอิมังธรรมมาสัมยังทักขีตายวะอัปปาราชิตาสังคันติอราโคอัปปาราเทวตาพระควาโต สันติเกอิมังค่าถางอภาษิต uh ันตราพิฆาโวสัมมาทัแห่งสูติตังอัตนอกชุกามังกสุสารถีวะนตานิคาเหตวายอินทุยานิรันคติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาพระขวาติสันติเกอีมังค่าถางอภาษิเซตวะหีรังเสตวะปลีคังอินทขีรังโอหัจะมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุทัต สุทันตาสุสุราคาติอัตโขอปาราเทวตาพระกวาตสันติเกอิมังคาหังอภาสิเยเกสิบุทังสาสนาคาตาเสนะเตคามิสันติอภายยพูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายอย่างปริปูเรสันติติอัตโขพระกวาพิขอามันเตสิเยปูเยนาพิขเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสนปฏิตาหุนติตถาคตังทัสสนายะพิฆุสังคันจะเยปิเตพิขเวอหิสุงติตา มัทานังอรหันตโตษมาสมุทาเตสัมปิภะขวันตานังเอตัปอรมาเยวะเทวัตาสนิปฏิตาเหิงสุงเสยถาบีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภาวิสันติอนาคตัมมาธาณังอนหันตสัมมาสัมุทตเตสัมปิภะขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคีสามิพิฆเวเทวกายนางนามานิกิตายิสามมิพิฆเวเทวกายนางนามานิเทศิสามิพิฆเวเทวกายนางนามานิตั้งสุนาทาสาธุกลงมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตพิกุภะขวะตโตปัจจโสสุปะะวะเอตถาโวจะก สีโลกะมนุษย์กษมิยทัพภูมิดาธาสิตายสิตาคิรีค่ะพารัางปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาธิสมัมปุโนโอทาตะามนาสสุสทธาวิปปสานะมนาวิลา พิญโยปัญจะสเตยตาวาวันเนฆปิลวัทเวตโตอมตดยิสถาสาวเกศศาสนาเตเทวกายาพิกันตาเทวิชนาธาพิฆโวเตจัตตปมกะรุงสุตวาพุทธศาสาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทศสนาอเปเกสะตมัทธขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสาสนาอมนุสานามัทสุกอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอหู ตันจ่าสพังพอธิญายาวอคิตาวานะจักุม,มาตะโตมัตยิสัทธาสาวกเเกสัสน,นรรเตเเทวะกยาพิกันตาเตวิชาณาถาพิกขโวเยวหังกิตายิสามิชิราหิอนุบุพสสสาาสาัสโสัตตสัสัตตะสหสาวยาขะภุมมากปิลาวัฒนะ ว่าอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาธิกาโมพิขุนางสมิตติงวานางสาสะหาสาเหมาวตายะขานานาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาธิกาโมพิขุนางสมิตติงวานางสาตาคิราติสหัสสายะขานานาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาธิกาโมพิขุนางสมิตติงวานางอิเจเตโสระสะสหัสสายะขานานาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาธิกาโมพิขุนางสมิตติงวานาง เวสามิตาปัญจสตายตยขานาลัตตะวันิโนอิทีมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสินโนมุธามนาภิกขามุิกูนางสมิติงว่นางกุมพิโรราชาคฮิโกเวบุรลักษณิเวสนางพินโยนางสตัสหัสสังยขานาปะอี โรป i, คปาสติกลุ่มพิโรรชาชค่ะฮีโกโสปาคาัสมิติวัณังปุริมันจัติสังราชาทัตตารถโทปัสสติคันทพา,านังอริปติมหารชาชัยสัสิโสปุตตากิรสาภาะวูอินทานามามหาภราอิธิมันโตสุตติมันโตนะมันโตยสัสสินโอมธหทัมนาปิก้าโมพิขุนางสมิติวัณังทัคยินันจัติสังราชาวิรุณโหตับปัสสติกลุ่มพันธะนางอริปติมหาราชัยสัสิโสปุตตากิรสาภาะวูอินทานามามหาภราอิธิมันโตสุตติมันโตนะมันโตยสัสสินโอมธหทัมนาปิก้าโมพิขุนางสมิติวัณังา วิรูปะโคประสัสติอขันนาธิปติมหาราชายัสสัสสุปตาปิทักษะพระหูอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุตีเมันโตนะวันโตยัสสสินโมโหทามนาพิกามโมพิขุนางสมิตติวนาอุตระันสัทธิสังราชากรโรตประสัสติอขานนอธิปติมหาราชายัสสัสสุปตาปิทักษะพระหูอินทนามา มหาภราอิติมันโตชุติมันโตนางมันโตเหสสิโนโมทัศมนาธิการบุพเพุนางสมิติงบุนางปุริมาทิสังทัตตะรถโถทัศคีเนนาวิรุณท้าโกปชีเมนาวิรุปะโขเวโรอุตรามทิสังจตารโรเตมหาราชาสมัตตาจตุุจตโรทิสาทัตทัณละมนาถังสุเนกับีหลักพัทเวเตสังมายาวิโนท้าสะอาโควัจนิกาสถามายาปุเตนทุเวเตนทุอิพุจาวิพุโตสหจันทโนกามเศโถจ่ากินโนขันธุนิขันธุจัตวานาโทโอกรรมานโยจัต เทวะสูตโตจากมาตลิจิตเสโนโนชัคนทัพโคนรราชานโนสโพอาคูปันจัสิโขเจวะติมพรุสุริยะวัชะสาอเตจันยเจรราชาโนขันทัพพาสหราชุพิโมทามานาอภิกาโมพิภูนังสมิติงวังอถฐาคูนาพาษานาคาเวสาราสหัสหัหัตตัจกา การพลัสตาราอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตระถาจะอาคูนาคายาสสินโเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสนิติงหัวนางเยนาคาราเชสหะสหรัรติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชาะมาสิสุปนาตโตเขมะมกาสิพุทโธสันนะหิวาจาหิอุปาวะหายันตา นาคางสุปันนาสารนามะังสุปุททางชิตาวสีรหัตเถนะสมบุททางอสุราสิตาพาตะโรวาสวัสเศเตอิติมันโตยสัสิโนการลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขสาเวปะจิตติสุจิตติจับปาราโทนามูจีสหสตัญจะภริพุตานังสัเพเ,เวโรจะนามกกาสันนนายหิตววาพลิงเสนางราหุภัทมุปา มุ่งสาม,มารถยุทธาน,นิพันธันเตพิสูนเอสมิติงวนัง อาโปจเทวาปทวีเตโชวายโยตถาคามงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจายัสสัสสะหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาญัสสิโนทเสตเตทัสถานกายาสเพนนาตวะลิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโดยญาสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิขุลาสมิติงวานเวนทุจะเทวาจาลีจ่าอสัมมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุระคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานาคตตาณิปุระคิตตวา อาคูมันธาวราหกาวสุนนางวาสาวโศเศธโศโกปะขาปุรินทะโททะเสรษฐทะเศรษฐกายาสเพนนนะตะวันิโนโอิทิมันโตชติมันโตว,นวันวันโติส,สัสสินโนโมทามนาปิกามุามวิโุนังสเวตติวะนังอาถาคูสหภูเทาวชาชรมาคีสิขาริวะอริทักาจโรชาจะอมุมาบุพผานิภาสิโนวัทุนาสหธรรม,มาจะอาจุตตาจะอเนชากาสุรยารุสิราอาคูอาคู วาสาวะเนสิโลทัศเศรษเดทัสธากายาสเพนะนะตตะวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกขะโมพิขุนังสมิติโวนางสมานามหาสมานามนุสสามนุษสุตตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตตวาสิโนปาราขามหาปาราขาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสรเดทัสธากายาสเพนานัตตะวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกขะโมภิกขุนังสมิติโวนางสุกาการุม มหาอารุณาอาคูเวคาณสสาสหาโอทาตะคันยะหาปามโมขาอาคูเทวว,วิจักขนาสธารมตาหาระคะชามิสกาจายส,สันสิโนธานนย่งอาคาปชัชโนโยทิสาอภวิสติทสัสเศเตทสัสสธากายาสเพนนาะตะวัน,นิโยอิทิมัโตชติมันโตะนะวสสันโตยสันสิโน โมทามนาพิกาโมงพิภูนังสมิติงวนังเขียวยาตุสิตายามากันทกาจัยสัสิโนสารพิทกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานินมานะรติโนอาคูอันหาคูปารานิมิตาทศเสตทัศทากจยาสเปนานัตตะวันิโนอิทิมันโตสติมันโตนังมัโตยาสัสิโนโมทามนาพิกาโมงพิภูนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสเปนานัตตะวันิโนนามานวยเยนะอาคันชูเยจันเยสติสาสหกาวุธชาติมิขีรังโอคาตินะมานังสวังทักทักเขียวโมคาตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตัง สุพัมาามาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสัสนังกุมารโรติโจสจะโสปาคะสมิติวานังสหสัสพรามโลโลารุกานังมหาพราม,มาพิตติทัติออปป,ะ,ปะโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสร,ราอาคูปันเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมชัชโตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจะสัพเอพอภิกกนเตสินเทเทเวสพามเกมมรเสเนาธิกกมีปาษากันนะหัสาสามอันทิยังเอถะคัน ขาทาพันททธาราเชนัพันธามัทุโวสมันตาปาริวาเรธามาโมจิธาโปสิตนาอิติตถาวหาเศนลกันหาเ,นาาเสนังอเปสยิปานินาตลับมาหัจัสรังกะโตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโกทานายันโตวปวิชโกตถา,าโสปันจุธา วัติสังกุโตอัศยยังวเสตันจะสะพังอภิญญาวอกิตวานะจะคุมาตตอมันติยิสัทธาสาวเเคสศาสนระเตมารเสนนาพิกันตาเดวิชาณาธิพิฆาโมเตจะอัตบอมการุงสุตวะพุทธศาสาสนางวีตาราเคหิปการมงเนสังรมปิอินชายุ่งสัพเพวิชิตสังขามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหกุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตนะติเต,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 ตโชชยสิทธิมหิธิมหาคุณาปรินิตาปุญญาธิการัษะสพ,พันตรายนิวาระณะสมัทธะภะควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะทาวันติงสะมหาปุริสะักะขณาลุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะลุพาณัฐถุตระสตมังคะลานุพาเวนะ จับพันละราสิยานุพาเวนะเจตุมาลานุพาเวนะทัสะปารามิตาลุภาเวนะทัสะอุปปารามิตานุพาเวนะทัสะปารมัทปารามิตานุภาเวนะสี่ลสมาธิป <wh> ัญญาลุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุพาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะ พระลานุภาเวนะเยออยยะธรรมานุภาเวนะจะตุราศีติสหัสธรรมัดขันธานุภาเวะนวะละวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกรรมฆานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะสาลพิญญานุภาเวนะจะตุสัจญา,านานุภาเวนะทัสสะ ภะละยานุภาเวนะสัพพัญยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุริตาอุเบกขานุพาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตตยะสะนานุพาเวนะตุยห่งสัพพโรคะโสกุปัฏฐาวะทุกขโทมานสุปายาสาวินัสันตุสัพพันตรายาปิวินัสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชันตุท่คายุตาตุยหังโหตุสตวัสชีเวนะสัมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัก พาตาวนาภูมิคัางคามหาสมุทาอารักากาเทวตาสทาตุมิเหอนุรักขันตุ พวันตุสัพภมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสดเถพระวันตุเตพวันตุสัพภมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสดเถพวันตุเตพวันตุสัพภมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสทาสดเถพวันตุเตบทพวันตุสัพอวยพรสัพมงคลบทนาคัตยาสวดไล่นักสัพยัาและพูดผีนักคัตยาข้าปูตานังปาปักคะหะนิวารณาปาริตาสานุภาเวนะ หันตว่าเตสังอุปัฏฐเวนะคะแตยาขบปูตานังปาปะคะหะนิวารนาปาริตาสานุภาเวนะหันตว่าเตสังอุปัฏฐเวนะคะแตยะขบปูตานังปาปะคะหะนิวารนาปาริตาสานุภาเวนะหันตว่าเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหกพัดเทกรัตคาถาอติตังนานาวาคะเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตามปะหินันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปัง ตังวิธามะนุพะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันนี้ก้นเนแงนไม่ค่อนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นหนึงน่งหนึ่งให้ปุกปลงเถิดอัจเชวะกิจจาตาตับปังโกชัญยามารณงสุเวพึงทำความเพียงเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะิโนสังคารเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ,จูราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันธิตังตังเวพัทเทกรัรตโตติสันโตอัจิคาเตโมนีติพรามุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดคาทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนีแลบบทที่17อภิษ ปันจะเวคขณะปาทะงังแอลงมาหนะ่อยชาลาธรรมโมมะิธรรมมหมะิสรังค่อยๆนะอนาติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พญาทิธมโมมะฮิพญาทิธาธรรมมะิพญาทิงอนาติโตตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมโมหิมรณะธรรมมามหิมารณะนรรมมมัาานางอัตติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมเบหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรม,มหิกรรมะทายาโท ยาธากรรมโยนี้กรรมพันทุกรรมปฏิสารโนนะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมบางกริสามิกัลยานางวาปาปังวาตัสะทายาโททาภวิสสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของการ,รนั้นสืบไปเอวังอมเหิอภินหังปัญจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินบทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวัเมสุตังเอกลังสม,มังพระวาสวัริยังวิหารติเชตวเนอานาถปินทิกัสสะอาราเมตันตะระโขพระวา พิขูอามันเตสิพิขาวติปะทันเตติเต,ตพิขุภวโตวปันจัสโสสุภาขาวาเอตาัทาวจะเมตายะพิกะเวเจโตยมุติยาอเสวิตายะภาวิตายะพระมูลิกตายะ ยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสะมารถายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิการข่ากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาระกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอามนุสานังปิโยโหติเทวตารขันตินาสะอคิวาวิสังวาสตังวากตะกะมติตัวตังจิตตังสมาธิติสุขันวานวิปัสสีสติ อสสามมนหักาลังกะโรติอุตริงอปะติวิชันโตพรหมโลกูปะโคโหติเมยเมตายะพิ้าเวเจโตอมุติหะอาเสวิตายะภาวิตายะพระมุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสุสมารทายะอิมีเอกาทัสสานิสังสาปติกังขา อธิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติอธิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติอธิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการีอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการี หิโอทิโสพระนาเมตาเจโตมุติกติหาการีหิตสาพระนาเมตาเจโตมุติปัญจหาการีหิอนุทิโสพระนาเมตาเจโตมุติสัตตาการีหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตมุติทัศหาการีหิติสาพระนาเมตาเจโตมุติกตเมหิปัญจหาการีหิอนุทิโสพระนาเมตาเจโตมุติ